มีเรือก๋วยเตี๋ยวมาด้วยนะคะ หน้าบ้านป้าปู เนี่ยนู่นน่ะดูด้วยบานเลยหญ้านะคะน่ะ ผักตบชวาลอยมาเต็มเลย กลับตรงนี้เลยล่ะ <laughs> ตรงนู้นผักเยอะ ผักตบชวาบานเลย ผักตบชวาบานเลยกับลอยมา จ๋า เปล่าไม่มียัง ไม่ได้ซื้อไม่มีตังค์ <laughs> อ๋อเจ๊ เขาสั่งก๋วยเตี๋ยว
ยามเยอะเขาไม่ได้หรอก
โอ้น่ะบานเลยมั้น่ะเนาะเต็มเลยน่ะ จ้า ตอนนี้ซื้อก๋วยเตี๋ยวกันในเรือแล้วนะคะนี่เอาเรือเทียบกันแล้วค่ะ <laughs> บ้านป้าปูนะคะหน้าบ้านป้าปู เจ๊ป้อมไปซื้อก๋วยเตี๋ยว นู่นน่ะซื้อฝั่งนู้นน่ะเดี๋ยวป้าซูมให้ดูนะคะ นั่นค่ะเนี่ยเขาซื้อก๋วยเตี๋ยวกันนะคะหน้าบ้านป้า เจ๊ก็มาขายก๋วยเตี๋ยวประจำก๋วยเตี๋ยวหมู กับกระติมกะทิ นี่ค่ะ แค่นี้นะ